Quest Diagnostics DGX หุ้นมั่นคงเพื่อพอร์ตปันผลระยะยาว สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน วันนี้ VI Station จะพาคุณไปเจาะลึกหุ้น Quest Diagnostics Incorporated DGX ผู้นำด้านบริการตรวจวินิจฉัยทางการแพทย์ในสหรัฐอเมริกา ที่อาจเป็นจิ๊กซอว์สำคัญสำหรับพอร์ตลงทุนที่เน้นความมั่นคง และกระแสรายได้จากเงินปันผล ภาพรวมบริษัทและบริการ Quest Diagnostics DGX คือผู้ให้บริการตรวจวินิจฉัยทางการแพทย์ชั้นนำในสหรัฐ ด้วยเครือข่ายที่ครอบคลุมและบริการที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการตรวจ ดี เอ็น เอ เคมีคลินิก หรือการตรวจยาเสพติด ลูกค้าของ DGX มีตั้งแต่ผู้ป่วยทั่วไป ไปจนถึงองค์กรทางการแพทย์ขนาดใหญ่ ปัจจุบันราคาหุ้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดศูนย์เก้า ดอลลาร์ และยังคงเป็นที่สนใจของนักลงทุนสถาบันรายใหญ่อย่าง Vanguard และ BlackRock ซึ่งถือครองหุ้นรวมกันกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในพื้นฐานของบริษัท ตัวชี้วัดพื้นฐานที่น่าสนใจ ราคาปัจจุบันประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์ ปรับตัวขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในช่วง ห้าสิบสอง สัปดาห์ที่ผ่านมา พี อี ที ที เอ็ม สูงกว่าค่าเฉลี่ย สิบ ปีของบริษัทเล็กน้อย แต่ก็ยังคงใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม Forward พี อี ตลาดคาดการณ์การเติบโตของกำไรในอนาคต ซึ่งจะทำให้ค่า พี อี ลดลง อาร์ โอ อี บ่งบอกถึงความสามารถในการใช้ทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สูงกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ เอ ประสิทธิภาพการใช้สินทรัพย์ดี อาร์ โอ ไอ ซี แสดงถึงความสามารถในการสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนได้ดีกว่าต้นทุนทางการเงิน Profit Margin อัตรากำไรสุทธิอยู่ในระดับสูงเมื่อเทียบกับคู่แข่ง Operating Margin ประสิทธิภาพการดำเนินการที่เยี่ยมเยี่ยม Dividend Yield จ่ายเงินปันผลปีละ สามจุดสองศูนย์ ดอลลาร์ โดยมีอัตราการจ่ายปันผลอยู่ประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์และมีประวัติการเติบโตของเงินปันผลต่อเนื่อง หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี Debt to Equity ระดับหนี้สินอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม และกระแสเงินสดสามารถรองรับได้ Altman Z Score ประมาณ สามจุดหนึ่งสาม ถึง สามจุดสองศูนย์ อยู่ในโซนปลอดภัย ไม่มีเสี่ยงต่อการล้มละลาย เอฟ ซี เอฟ Yield ประมาณ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์กระแสเงินสดอิสระแข็งแกร่ง สามารถรองรับการจ่ายเงินปันผลได้เป็นอย่างดี Beta ประมาณ ศูนย์จุดสี่เก้า มีความผันผวนต่ำกว่าตลาดโดยรวม เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ชอบความมั่นคง อาร์ เอส ไอ ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ใกล้โซน Oversold หรือขายมากเกินไป ซึ่งบ่งชี้ถึงแนวโน้มที่จะมีการ rebound ของราคา แนวโน้มและแนวรับแนวต้านเชิงเทคนิค ราคาหุ้น DGX ยังคงเคลื่อนที่อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน ซึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ และอยู่ไกลเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน ซึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์ ขณะที่ค่า อาร์ เอส ไอ ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด กำลังเข้าสู่โซน Oversold ซึ่งเป็นสัญญาณว่าราคาอาจจะมีการฟื้นตัวในระยะสั้น ภาพรวมกราฟยังคงอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นในระยะยาว แม้จะมีช่วงพักตัวบ้างในระยะสั้นก็ตาม เหมาะถือระยะไหน ระยะสั้น สอง สัปดาห์ถึง สอง เดือน น่าพิจารณาในช่วงที่ราคาอยู่ในโซน Oversold และมีแนวโน้มที่จะ rebound โดยมีโซนแนวรับที่ชัดเจนในช่วง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์ นอกจากนี้กระแสเงินสดและเงินปันผลของบริษัทยังคงแข็งแกร่ง ระยะกลาง สองถึงหก เดือน เหมาะสมมาก DGX มีทั้งศักยภาพในการจ่ายเงินปันผลที่ดี และการเติบโตในอนาคต อีกทั้งยังอยู่ในกลุ่มบริษัท Healthcare Provider ที่มีความมั่นคง ระยะยาว หก เดือนขึ้นไป เหมาะสำหรับนักลงทุนที่เน้นกระแสรายได้และเสถียรภาพ ด้วยการจ่ายเงินปันผลที่เติบโตต่อเนื่อง หุ้นที่มีเสถียรภาพ และงบดุลที่แข็งแกร่งทำให้ DGX เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการถือครองระยะยาว จุดที่ควรระวัง valuation สูงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีต ราคาหุ้นปัจจุบันมีมูลค่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีต ซึ่งต้องอาศัยการเติบโตของบริษัทในอนาคตเพื่อมาสนับสนุน ประเด็นด้านกฎระเบียบหรือการลดใช้บริการทางการแพทย์ ธุรกิจของ DGX อาจได้รับผลกระทบจากกฎระเบียบใหม่ๆ หรือแนวโน้มการลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ ผลประกอบการไตรมาสที่แย่กว่าคาดการณ์หากกำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส รายไตรมาสออกมาน่าผิดหวัง อาจเห็นราคาหุ้นปรับตัวลงในระยะสั้นได้ สรุปง่ายๆ DGX เป็นหุ้นสไตล์มั่นคงปันผล ที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักลงทุนที่มองหาความเสถียรและกระแสรายได้สม่ำเสมอ โดยเฉพาะช่วงที่ราคาหุ้นมีการย่อตัวลงมาอยู่ในจังหวะที่น่าสนใจสำหรับการเข้าซื้อ ร่วมสร้างความมั่งคั่งไปกับ VIStation กดติดตามช่อง VIStation สถานีคนรักการลงทุนเน้นคุณค่า เพื่อไม่พลาดทุกโอกาส และเคล็ดลับการลงทุน ที่จะช่วยให้พอร์ตของคุณเติบโตอย่างสวยงามนะครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนักลงทุนเน้นคุณค่ากับเรานะครับ